มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เอาจิตตั้งที่กายชื่อว่าเพียรเผากิเลส ชื่อว่ามีสัมปชัญญะมีสติแล้ว ชื่อว่าเป็นกายคตาสติด้วยเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย ธรรมะข้อหนึ่ง ซึ่งบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว เป็นไปเพื่อความสังเวชใหญ่ เป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่ เป็นไปเพื่อความเกษมจากโยคะใหญ่ เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ เป็นไปเพื่อได้ญาณทัศนะ เป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชชาและวิมุตติ ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือ กายคตาสติ ประโยชน์มหาศาลไหม ได้ทั้งญาณทัศนะ ได้ทั้ง วิมุตติ การหลุดพ้น ได้หมดเลย นะ อืม คือกายคตาสติ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมข้อหนึ่งนี้แล บุคคลอบรมแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไป เพื่อความสังเวชใหญ่ เพื่อประโยชน์ใหญ่ เพื่อความเกษมจากโยคะใหญ่ ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ย่อมเป็นไปเพื่อญาณทัศนะ ย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชาและวิมุตติ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อทำข้อหนึ่งบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว แม้กายก็สงบ แม้จิตก็สงบ แม้วิตกวิจารก็สงบ เห็นนะ